เอาละครับสำหรับโจทย์ข้อถัดมานะครับยังคงเป็น PAT หนึ่ง ปี หกสี่ อยู่นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของตรีโกณมิติอีกเช่นเคยนะครับ คือโจทย์บอกว่ามีเครื่องเล่นเนาะชิ้นหนึ่งนะครับ เครื่องเล่นชิ้นนี้ประกอบด้วย สอง ส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นกระดานลื่น อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นตะข่ายนะครับสำหรับปีนป่ายนะครับ โดยที่ว่ากระดานลื่นเนี่ยก็คือความยาว เอ บี ตรงนี้อันนี้กระดานลื่นนะครับ ความยาวอ่ะ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ทำมุม สิบห้า องศากับพื้นราบดังรูปนี้ก็คือมุมเนี้ยเป็น สิบห้า องศานะครับ ทีนี้โจทย์บอกต่อครับว่าเมื่อมีการนะครับขึงลวดจากจุด C ไปยังจุด A นะ C ไปยังจุด A ก็คือสมมุติว่า C อยู่นี่ไป A นะ C ไป A ตรงนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมโดยที่ว่าแนวของเส้นลวดเนี่ยทำมุมนะ สี่สิบห้า องศากับด้าน ซี ดี ครับน้อง ความหมายคือนะ ความหมายคือมุมตรงเนี้ย มุมใหญ่เนี่ยนะครับ สี่สิบห้า เห็นไหม สี่สิบห้า องศา ทีนี้โจทย์บอกต่อว่าถ้ามีการขึงลวดจากจุด C ไปจุด B บ้างล่ะ C ไป B คือตรงนี้นะครับ อ่า เป็นเส้นสี เส้นสีแดงแล้วกัน C ไป B นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะ เราจะได้ว่าแนวของเส้นลวดเนี่ยทำมุม สิบห้า องศากับด้าน ซี ดี ครับน้อง หมายความว่าไงเอ่ย หมายความว่าตรงนี้ นี่คือด้าน ซี ดี ใช่ไหม ทำมุม สิบห้า องศาคือตรงเนี้ย เอาแค่เนี้ย สิบห้า องศา เห็นปะ คือตรงนี้ถ้าเกิดเท่านี้เลยอ่ะ สี่สิบห้า แต่ถ้าเอาแค่สีแดงตรงเนี้ย สิบห้า ทันไหม ทีนี้โจทย์ถามว่าจุดสูงสุดนะครับของเครื่องเล่นหรือความหมายคือจุด C นั่นแหละ จุด C อยู่สูงจากพื้นกี่เมตรครับ จุด C คือจุดนี้ใช่ไหม อยู่สูงจากพื้น พื้นตรงนี้นะ นี่คือพื้นนะครับ แสดงว่าโจทย์ต้องการระยะตรงที่พี่ไฮไลท์สีเขียวตรงนี้ครับ ว่าระยะนี้ยาวเท่าไหร่ สีเขียวยาวเท่าไหร่ โอเคไหมครับ ซึ่งสีเขียวเนี่ยพี่ก็เลยขอแบ่งไปเลยครับ ขอแบ่งกลายเป็นนะครับ ขอแบ่งกลายเป็นตรงนี้เรียกว่าระยะ y แล้วกัน ตรงนี้เรียกว่าระยะ x นะครับ คือ y เนี่ยคือตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ y ตรงนี้คือ x นะ ก็สมมุติว่าอันนี้คือ อันนี้คือจุด E นะครับ พี่สมมุตินะนี่คือจุด F นะครับ โอเค พอเป็นอย่างเงี้ย เราค่อยๆดูทีละอย่างนะ โดยที่โจทย์บอกว่าจุด A B C D เนี่ยอยู่ระนาบเดียวกัน อันนี้คือไม่ได้มีอะไรนะ บอกมาแบบให้ make sure ว่าโจทย์นี้ทำต่อได้สบายๆเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ทีนี้ครับ คืออย่างงี้ พอน้องดูนะ น้องตอบพี่หน่อยครับว่า เอ่อ ตรงเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยสิบห้าน้อง แล้วตรงนี้กี่องศาครับ น้องตอบพี่หน่อย คำตอบคือ สามสิบ องศาทันไหม เพราะอะไร เพราะ สามสิบ บวก สิบห้า ถึงจะได้เท่ากับมุม สี่สิบห้า ที่โจทย์ให้ คืออันนี้นะครับ ทีนี้พอน้องรู้ว่านี่ สามสิบ องศานะครับ ประเด็นสำคัญในนี้ข้อนี้คือทีเด็ดมากเลยครับน้อง คือน้องลองดูนะ สามเหลี่ยมเนี้ย สามเหลี่ยม เอ่อ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เอ อี ซี เอ อี ซี นะ คือตรงนี้ เอ อี ซี คือตรงนี้ถูกไหมครับ มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหม ซึ่ง น้องรู้แล้วว่านี้คือ สี่สิบห้า น้องตอบพี่หน่อยครับว่าตรงนี้ต้องเท่าไหร่ครับ อันใหญ่เลยอ่ะก็ต้อง สี่สิบห้า ด้วยถูกปะ ทันไหม คือไอ้น้องลองเขียนนะ น้องเขียนนี้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ สามเหลี่ยม เอ อี ซี นะครับ โอเค อันนี้พี่อาจจะวาด เอาใหม่ มันไม่ยอมฉากสักที <laughs> แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค ถือว่าเป็นมุมฉากนะ อันนี้มองเป็นมุมฉาก คืออันนี้ A นะครับ อันนี้ E อันนี้ C นะครับ มุมใหญ่ตรงนี้คือ สี่สิบห้า โอเคป่ะ สีน้ำเงินคือสีน้ำเงินตรงนี้ เพราะน้องตอบพี่หน่อยครับว่า อ่า สีเขียวตรงนี้เท่าไหร่ ก็ต้อง สี่สิบห้า ด้วยถูกไหมครับ สีเขียวที่เนี้ยคือสีอันนี้ นี่คือสีเขียว ทันไหมครับ เพราะงั้นพอน้องรู้ว่าเป็น สี่สิบห้า แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันกินพื้นที่ไปแล้ว สิบห้า น้องตอบพี่หน่อยครับว่าสีชมพูที่เหลือเท่าไหร่ครับ กลางกี่องศา สีชมพูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ก็คือต้องเป็น สามสิบ องศาทันไหม ทันไหมครับนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าน้องจะรู้มุมทุกอันแล้ว นะครับ ทีนี้ถามว่ารู้อย่างเงี้ยเพื่ออะไรครับ รู้เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเนื่องจากรูปเนี้ยมันเริ่มเรียกว่ามันเริ่มเละละ พี่ได้วาดรูปอีกรูปหนึ่งรอน้องเรียบร้อยแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนลงมานะ ปึ๊บ อ่า มาละ ขอ ขอเลื่อนมานะ คืออันเนี้ยพี่วาดแค่รูปนี้ เห็นไหม พี่วาดรูปแค่ เอ อี ซี คือรูปเนี้ย รูปนี้นะ รูปนี้ที่พี่วาดนะครับ คือพี่อะ ตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วครับ ตัดทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้เลย โอเคไหม เพราะงั้นเนี่ย คำถามคือ พอเรารู้น้อง พอน้องรู้ว่า เฮ้ย อันเนี้ยสามสิบองศา อันเนี้ยสามสิบองศา ถามว่าหาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่า น้องตอบพี่หน่อยครับว่าสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมอะไร เอ บี ซี คือนี้ เอ บี ซี คือตรงนี้ สีชมพูนี้ น้องตอบพี่หน่อยครับ เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ คำตอบคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะว่ามุมนี้มันสามสิบ มุมนี้ก็สามสิบ นะครับ กลายเป็นว่าเนี้ย เป็นสามเหลี่ยมนะครับ หน้าจั่ว โอเคไหม ส่งผลให้เรารู้ว่า ไอ้เจ้าด้านเนี้ยคือ เดี๋ยวนะ มันเริ่มเละละ ไม่เป็นไร คือด้านเนี้ย ด้าน เอ บี ต้องยาวเท่ากับด้าน บี ซี ครับ เอ บี คือตรงนี้ โจทย์ให้เป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม น้องต้องรู้เองว่า บี ซี เนี่ย ตรงเนี้ย สีแดงเนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า ด้วย เพราะว่าเรารู้แล้วเป็นสามเหลี่ยมด้าน อ่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย พี่เลยวาดเป็นแบบนี้เลยเนาะ คืออันนี้เป็นหน้าจั่วนะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นะครับ สังเกตนะครับ พี่จะไม่เขียนตรงนี้เป็น สามสิบ นะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ต่อละ สามสิบ เนี่ย จริงๆน้องจะเขียนก่อนก็ได้ เขียนระลึกไว้ว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ได้ ไม่ ไม่ ไม่ผิดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เขียนไว้ก่อนก็ได้นะครับ จุด E กับ F นี่คือพี่ตั้งชื่อเฉยๆให้มันให้มันมีชื่อเรียกเฉยๆนะครับนะก็คือตรงกับ อี เอฟ ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย คือน้องดูดีๆนะครับถ้าตรงนี้เป็น y เนี่ยน้องตอบพี่หน่อยตรงนี้ y ได้ไหมครับ y ด้วยถูกป่ะเพราะมันคือระยะเท่ากันอยู่แล้วนะครับเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาเลยอันนี้ตรงนี้ x ตรงนี้ก็ x ด้วยใช่ไหมตรงนี้ยาว x ด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยพี่ขอเขียนนะ ตรงเนี้ยคือความยาวตรงเนี้ยแค่นี้คือ y ครับ แล้วก็แค่นี้คือ x แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือ x ด้วยเพราะว่ามันคือเส้นที่มันยาวเท่ากันดูด้วยตาก็รู้เนาะสบายๆทีเนี้ยโจทย์ถามอะไรโจทย์ต้องการถามจุด C เนี่ยอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่คือโจทย์ต้องการถาม โจทย์ต้องการถามว่า x บวก y เป็นเท่าไหร่ถูกป่ะ เพราะว่าจุด C อยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ก็คือหาระยะเนี่ยเป็นเท่าไหร่คือ x บวก y เพราะงั้นเนี่ยง่ายมากน้องให้น้องดูสามเหลี่ยมทีละรูปนะครับ ถ้าน้องดูรูปนี้เกิดอะไรขึ้น รูปนี้นะ น้องเขียนว่าที่สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม เอ บี เอฟ แล้วกัน เอ บี เอฟ นะ สิ่งที่เราจะได้นะครับคือ เอ่อเรียกว่าถ้าเกิดพี่ให้ x ส่วน x ส่วน หนึ่งจุดห้า เนี่ย น้องว่ามันคืออะไรครับ x ส่วน หนึ่งจุดห้า มันคือ sin สิบห้า ทันปะ เพราะว่า sin สิบห้า เนี่ยมันคือข้ามฉากโอเคไหมเพราะงั้นเนี่ยจบแล้วครับ x ก็ได้มาแล้วมันคือ หนึ่งจุดห้า sin สิบห้า นะครับ ถัดมา ถ้าน้องดูอีกสามเหลี่ยมหนึ่งนะครับคือสามเหลี่ยม บี ซี ดี นะครับ บี ซี ดี นะ สิ่งที่น้องจะได้รับนะครับสามเหลี่ยม บี ซี ดี นะครับ น้องจะได้ว่า y นะครับ y ส่วนด้วยเอ่อ y ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันคือ cos สิบห้า ครับองศาเพราะว่า cos มันคือชิดฉากถูกไหมครับชิดคือ y ฉากคือ หนึ่งจุดห้า น้องก็จะได้ต่อว่าเพราะฉะนั้นนะครับ y ก็คือ หนึ่งจุดห้า cos ของมุม สิบห้า องศาจบแล้วครับ โจทย์ถาม x บวก y ใช่ไหมครับก็เขียนว่าที่โจทย์ต้องการนะก็คือ x บวก y นะครับก็คือ x คือ หนึ่งจุดห้า sin สิบห้า นะครับ บวกกับ y นะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า cos สิบห้าเห็นไหมครับ อันนี้นะ น้องเห็นว่า หนึ่งจุดห้า ดึงตัวร่วมได้ครับวงเล็บ sin สิบห้า บวกกับ cos สิบห้า นะครับ อันเนี้ย เรียกว่าถ้าน้องไม่รู้ว่า sin สิบห้า cos สิบห้า เป็นเท่าไหร่ถามว่าเป็นอะไรไหมต้องต้องบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราแอบจัดรูปได้ครับน้องคือ sin สิบห้า เนี่ย ก็คงไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่า cos สิบห้า พี่เปลี่ยนเป็น sin เจ็ดสิบห้า ได้ นะใครที่งงว่ามาได้ไงให้ลองไปทบทวนเรื่อง co-function นะครับเป็น co-function กัน นะครับก็คือเรียกว่ามันมาจาก cos a เนี่ยนะก็คือเท่ากับเปลี่ยนเป็น sin เก้าสิบลบ a ได้นะครับ เพราะฉะนั้น cos สิบห้า ก็เป็น sin ของ เก้าสิบลบสิบห้า ก็เป็น sin เจ็ดสิบห้า ซึ่งพอเป็นไปตามสูตรนี้น้องก็จะได้ เข้าสูตรอะไรครับ sin บวก sin แล้วถูกไหม อันนี้รูปนี้เพิ่นพี่วาดสำรองไว้แต่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวลบก่อนปุ๊บ โอเค ก็ sin บวก sin คือนะครับสอง sin half sum เนาะ half sum คำว่า half sum คือบวกกันหารสองนะครับ half sum นะครับ แล้วก็ คูณกับ cos half diff โอเคไหมครับ half diff คือลบกันหารสอง ลบกันก่อนแล้วค่อยหารสองโอเคปุ๊บอย่างนี้ สิ่งที่น้องจะได้รับนะครับ พี่ไปต่อนะ มันคือ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ข้างในก็กลายเป็นสอง sin ของอันนี้ คือตรงเนี้ยมันได้เป็น เก้าสิบครับน้อง ข้างบนเนี้ยบวกกันนะ บวกกันได้ เก้าสิบ เก้าสิบ ส่วนสอง ได้ สี่สิบห้า นะครับเห็นไหม แล้วก็อันนี้ ลบกันได้เป็นลบหกสิบ ส่วนสองก็เป็น cos ของลบสามสิบ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ เอาละครับ ทีนี้ อันเนี้ย หนึ่งจุดห้า คูณสองเนี่ยครับน้อง หนึ่งจุดห้า คูณสอง นี่ได้สามนะ พี่ขอเขียนเป็นสามเลยแล้วกันนะครับ ขอเป็นสามเลยนะ แล้วก็คูณกับ sin สี่สิบห้าค้างไว้ก่อน ทีเนี้ย cos ลบสามสิบอ่ะ มันคือ cos สามสิบ นะ ถ้าน้องไหนที่งงให้น้องจดไปว่ามันคือสมบัติ cos ที่บอกว่า cos ลบ x เป็น cos x ได้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีเครื่องหมายลบในมุมของ cos เนี่ย เอาลบทิ้งได้เลย เพราะงั้นเนี่ยก็กลายเป็น sin สี่สิบห้า คือ root สองส่วนสองนะครับ cos สามสิบ คือ root สามนะครับ ส่วนสอง เพราะงั้นเนี่ยคำตอบตอบเท่าไหร่ครับ คำตอบตอบว่าเป็น สาม นะครับ root สองคูณ root สามเนี่ยเอาข้างในมาคูณกันได้ root หกได้เลยนะ แล้วก็ส่วนสี่เป็นคำตอบครับ อันนี้คือคำตอบ คือที่โจทย์ถามเนี่ย ตอบสาม root หกส่วนสี่ น้องว่าตรงกับ choice ไหนครับ ตรงกับ choice ที่ว่าเรามาดูกันนะ ตรงกับ choice ไหนเอ่ย ตรงกับ choice สาม root หกส่วนสี่ choice ห้านะครับนะ ข้อนี้ตอบ choice ห้า โอเคไหม ประมาณนี้นะ แต่ว่าพี่แถมให้นิดนึงนะ สำหรับน้องที่รู้ค่า น้องที่รู้มุม สิบห้า องศาเนี่ย เรียกว่าอันเนี้ย พี่เรียกว่าอันนี้คือวิธีที่หนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีหนึ่ง วิธีที่สองก็คือเรียกว่า เอ่อ น้องที่รู้ค่ามุมนะ ก่อนจะเริ่มวิธีที่สองเนี่ย พี่ขอทวนนิดนึงก่อน เผื่อใครที่งงว่า บรรทัดนี้มาอันเนี้ยมายังไงนะ คือมาจากว่า มาจากสูตรที่บอกว่าให้น้องจดโน้ตไปนะ ใครที่ลืมจดไป ใครที่ไม่ลืมก็ไม่ต้องจดก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการฟังทบทวนเนาะ sin A บวก sin B เนี่ย มันคือสูตรมันคือสอง sin นะครับ แล้วก็เป็น half sum คำว่า half sum คือบวกกันหารสอง แล้วก็ cos half diff half diff คือลบกันหารสอง ลบกันส่วนสองนี่นะครับ นี่คือสูตรเนาะ ใช้สูตรนี้ โอเค ถัดมาครับ วิธีที่สองครับ ก็คือเรียกว่าแทนค่ามุมเลย จำมุม สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า ได้ นะ วิธีที่สองคือเราต้องจำได้ก่อน แต่ที่บอกถามว่าต้องจำขนาดนั้นไหม ต้องบอกว่าถ้าจำได้ก็ดี แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ใช้วิธีที่หนึ่งก็ได้ ใช้พวก half sum ก็ได้นะครับ ซึ่งพี่ได้เตรียมสามเหลี่ยมรองน้องเรียบร้อยแล้ว สามเหลี่ยมที่น้องควรจำเพิ่มเกินนี้นะครับ ใครที่ใครที่เรียกว่ายังไม่เคยจำสามเหลี่ยมนี้ อยากให้น้องจำเพิ่มก็ได้ ไม่เสียหายนะครับ จากสามเหลี่ยมนี้น้องจะรู้หมดเลยครับว่า ไซน์เจ็ดห้าเท่าไหร่ครับ ไซน์เจ็ดห้าก็คือน้องดูเจ็ดห้านี้นะ ข้ามฉากถูกไหมครับ ก็คือเป็น root สามบวกหนึ่งส่วนสอง root สองนะครับ แล้วก็ sin สิบห้าเท่าไหร่ครับ sin สิบห้าก็คือดูมุมนี้นะครับดูมุมนี้นะ ข้ามคือ root สามลบหนึ่งแล้วก็ฉากคือ root สอง root สอง root สามลบหนึ่งส่วนสอง root สองทีนี้ cos เจ็ดห้าแหละครับ cos เจ็ดห้าน้องดูมุมเจ็ดห้านี่นะครับ cos คือชิดฉาก root สามลบหนึ่งส่วนสอง root สองแล้วก็สุดท้ายคือ cos สิบห้าครับ cos สิบห้าถ้าน้องดูมุมนี้นะ มันก็คือ root สามบวกหนึ่งส่วนสอง root สองมันคือชิดส่วนฉาก root สามบวกหนึ่งจะเห็นอย่างที่พี่บอกนะว่า sin เจ็ดห้ามันคือ cos สิบห้า cos เจ็ดห้าคือ sin สิบห้าเป็นเหมือน co-function กันจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่โจทย์ถามเนี่ยที่โจทย์ถามมันคือ หนึ่งจุดห้า วงเล็บ sin สิบห้านะครับบวกกับ cos สิบห้าถ้าเกิดน้องจำค่าพวกนี้ได้ ถ้าน้องจำสามเหลี่ยมนี้ได้นะครับ น้องแทนค่าได้เลยครับ หนึ่งจุดห้า ของวงเล็บ sin สิบห้า คือเท่านี้นะครับ root สามลบหนึ่งส่วนสอง root สองนะครับอ่า root สามลบหนึ่งนะครับส่วนสอง root สองบวกกับ cos สิบห้าก็คือเท่านี้เนาะ root สามบวกหนึ่งนะครับส่วนสอง root สองโอเคไหม หนึ่งจุดห้าเนี่ยพี่ขอโทษ หนึ่งจุดห้า มันคือเรียกว่า สิบห้าส่วนสิบ มันคือเอาแม่ห้าตัดได้สามครั้งกับสองได้สามส่วนสอง หนึ่งจุดห้าคือสามส่วนสองนะครับ อันเนี้ยน้องเห็นว่าเนี้ยส่วนเหมือนกัน ส่วนเหมือนกันเนี่ยน้องสามารถเอาเลขข้างบนมาบวกกันได้เลยครับ เป็น root สามลบหนึ่งบวก root สามบวกหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดสอง root สองทีเดียวได้เลย เห็นไหมครับ น้องจะได้ว่าอันเนี้ยมันคือลบหนึ่งกับบวกหนึ่งหายกันไป root สามบวก root สามก็ได้เป็นสอง root สามนะครับ แล้วก็เป็นสอง root สองนะครับ แล้วก็เป็นวงเล็บสามส่วนสองน้องก็ตัดทอนซะสองกับสองตัดทอนนะครับ น้องก็ได้คำตอบคือสาม root สามส่วนสอง root สองน้องเห็นว่าเนี้ยน้องจะบอกพี่ว่าพี่ไม่เห็นตรงกันเลยใช่ไหมอันนี้มันเป็นสาม root หกส่วนสี่อันนี้เป็นสาม root สามส่วนสอง root สองนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับ เราก็ทำให้ root ข้างล่างหายไปโดยการคูณ root สองบนล่าง เห็นไหมคูณเพื่ออะไรครับ คูณเพื่อให้ root ตรงเนี้ย root สองเจอ root สองเนี่ย ตรงเนี้ยได้สองเห็นไหมครับสองสีชมพูเจอสองสีดำก็กลายเป็นสี่ข้างบน root สามคูณ root สองได้ root หกคำตอบก็เลยตอบสาม root หกส่วนสี่เช่นกันเห็นไหมคำตอบก็เท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะเนี่ยทำได้สองวิธีจะรู้มุม สิบห้า หรือถ้าไม่รู้ก็ใช้สูตร half sum ไปก็ได้นะครับ ข้อนี้ต้องบอกว่าน้องที่เคยเจอพวกตรีโกณผสมเรขาคณิตพวกนี้ถ้าเคยเจอมาประมาณนึงข้อนี้ไม่ยากเลยคือ basic ทั่วไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยฝึกอันนี้มาก่อนเลยเนี่ยโอเคอาจใช้เวลานิดนึงในการค่อยๆคิดนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรค่อยๆทำนะครับตรีโกณก็วนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละน้องคือคือโดยเพราะเลขาเนี่ยลากเส้นแล้วก็หามุมแล้วก็วาดวาดสามเหลี่ยมมุมฉากข้ามฉากชิดฉากบวกลบจบเห็นปะไม่ยากนะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยพี่ก็เรียกว่า ให้ดู สอง วิธีเลยนะ แล้วแต่น้องชอบชอบวิธีไหนก็เอาเลือกใช้ตามที่ถนัดได้เลยนะครับ ข้อนี้ก็คือตอบช้อยห้านะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันต่อในข้อถัดไปนะครับ โอเค